ครับตามที่ปรากฏเป็นข่าวว่ามีการซื้อที่ดินในโครงการจัดสรรนะครับ แต่เมื่อปรากฏตรวจสอบแล้วปรากฏว่าอยู่นอกโครงการจัดสรรอันนี้ข้อเท็จจริงทางกรมที่ดินได้ตรวจสอบเบื้องต้นครับเป็นโครงการจัดสรรแถวบริเวณคลองสามวานะครับ ซึ่งโครงการนี้มีโครงการอยู่ทั้งหมดประมาณ สองร้อยเก้าสิบหก แปลงนะครับ แต่บริเวณที่ดินที่ได้ตรวจสอบได้ได้ซื้อเนี่ย เป็นที่ดินที่อยู่นอกจัดสรรนะครับ ซึ่งมีการแบ่งออกประมาณ ห้า แปลงนะครับ แล้วก็มีการใช้ทางร่วมกันสำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครสาขามีนบุรีนะครับ เข้าไปร่วมเจรจาไกล่เกลี่ยพูดคุยนะครับ ทั้งของผู้ซื้อที่ดินนิติบุคคล แล้วก็เจ้าของโครงการจัดสรรครับ
จากกรณีดังกล่าวนะครับ ได้ตรวจสอบจากใบอนุญาตทำการจัดสรรแล้วนะครับ พบว่าโครงการนี้ ได้รับใบอนุญาตเมื่อปี ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ปี ห้าสิบเก้า นะครับ ทั้งสิ้นเนี่ย สองร้อยเก้าสิบหก แปลง ส่วนมากจะเป็นบ้านแถวนะครับ ส่วนที่ดินที่เป็นปัญหา ห้าหก แปลงเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเป็นที่ดินที่ผู้จัดสรรเนี่ยไปซื้อมาในภายหลัง แล้วก็มาแบ่งแยก แล้วก็ขายเป็นบ้านเดี่ยว โดยอาศัยทางเข้าออกกับโครงการเดิมเนี่ยนะครับ ให้ผู้ที่ซื้อเนี่ยใช้เป็นทางเข้าออกโดยพลการนะฮะ ไม่ได้ยื่นคำขอต่อคณะกรรมการจัดสรรที่ดินแต่อย่างใด ฉะนั้นจึงขอเตือนผู้ที่ซื้อที่ดินจัดสรรนะครับ จะต้องตรวจแผนงานโครงการใบอนุญาตจัดสรร ซึ่งเราบังคับให้เขาปิดประกาศไว้ในที่เปิดเผยณสำนักงานที่ดินแห่งนั้นแล้วนะฮะว่าถูกต้องตามแผนงานหรือเปล่า ตรวจสอบจากโฉนดที่ดินนะฮะ ถ้าที่ดินเป็นที่จัดสรรก็จะมีการประทับตาว่าที่ดินผืนนี้อยู่ภายใต้การจัดสรรที่ดิน ถ้าไม่ได้ประทับตา ก็เป็นที่ดินอยู่ภายนอกโครงการชัดเจนแน่นอนนะครับ รวมทั้งต้องตรวจสอบค่าใช้จ่ายส่วนกลางต่างๆนะฮะที่บริษัทหรือนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรจะเรียกเก็บนะฮะเพื่อจะเพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังต่อไปครับ